คุณพึ่งนภาคุณพรวดีครับความแออัดที่เกิดขึ้นเมื่อวานครับทำให้ตำรวจต้องจัดระเบียบพื้นที่ใหม่เกือบจะทั้งหมดเลยนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ไม่สามารถที่จะจำกัดจำนวนคนที่เข้ามาเล่นน้ำสงกรานต์บนถนนข้าวสารได้นะครับแล้วก็มีการคาดการณ์นะครับว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเมื่อวานนี้นะครับอยู่ที่ตัวเลขประมาณ สามถึงสี่ หมื่นคนแล้วก็ประเมินการว่าวันนี้นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอีกครับแต่ถ้าดูสถานการณ์ที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมในขณะนี้นะครับนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณถนนข้าวสารในช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับถ้าเทียบกับเมื่อวานเวลานี้ถือว่านักท่องเที่ยวยังสามารถที่จะเล่นน้ำได้ตามปกติบนถนนข้าวสารไม่ได้มีจำนวนมากเท่ากับเมื่อวานครับ แต่สถานการณ์ที่แออัดเมื่อวานนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นเป็นต้นไปครับ จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าวันนี้นักท่องเที่ยวก็ยังคงทยอยเข้ามาเล่นน้ำที่ถนนข้าวสารกันอย่างต่อเนื่องนะครับ อีกปัญหาที่ทำให้พื้นที่ในถนนข้าวสารแคบลงนะครับตำรวจบอกว่าเป็นเพราะมีแผงค้าทั้งสองฝั่งข้างทางครับซึ่งมีทั้งร้านอาหาร ร้านค้า ปืนฉีดน้ำนะครับรวมไปถึงร้านขายเครื่องดื่มด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้ต้องคุยกับทางกรุงเทพมหานครนะครับเพราะว่าเป็นหน่วยงานที่อนุญาตให้ผู้ค้าตั้งร้านได้นะครับขณะที่ทางผู้ค้าแผงลอยปฏิเสธนะครับไม่ได้ขวางทางถนนข้าวสารเพราะว่าตั้งร้านตามที่กรุงเทพมหานครกำหนดครับ
ก็ถ้าวันนี้ทางทางผู้ประกอบการนะครับผมมีมติให้ทางทางเรานะครับผมทางทุกร้านค้าครับเลื่อนลงมานะครับผมเราก็ยินดีเลื่อนเพราะว่านี้เราอะมีการเจาะจองที่ครับแล้วเขาก็ fix ที่เอาไว้ตรงนี้ครับผมว่าห้าบล็อกคูณกับห้าบล็อกตรงนี้ครับตรงนี้ถ้าเขาบอกว่าอยากให้เราเลื่อนลงไปเนี่ยครับผมก็ให้เขารีบดำเนินการครับ
แต่ห้าคูณห้าที่เราพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยคือแนวทางที่ทางกทมเขากำหนด
ใช่ครับที่ทางเทคนิคเขากำหนดครับผมให้ทางเราครับผม
แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบว่ามาแบบสุ่มสี่สุ่มห้า
ใช่ครับผมใช่ครับผม
แผนรับมือนักท่องเที่ยววันที่สองตำรวจใช้แผนแบบวันเวย์ครับคือกำหนดทางเข้าถนนข้าวสารเพียงช่องทางเดียวครับคือช่องทางฝั่งถนนจักรพงศ์เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วนะครับไม่สามารถที่จะย้อนออกทางเดิมได้ต้องไปใช้ทางออกฝั่งถนนตะนาวและวนซ้ายเข้าถนนรามบุตรีแล้วมาเข้าถนนจักรพงศ์ครับจึงจะกลับมาเข้าถนนข้าวสารได้อีกครั้งครับซึ่งวิธีนี้จะทำให้นักท่องเที่ยวเล่นน้ำได้แบบเดินเป็นวงกลมนะครับลดการแออัดได้ ส่วนภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือบริเวณปากทางเข้าถนนข้าวสารนะครับจะเห็นว่าจุดนี้เดิมทีนะครับเมื่อวานนี้ จะเป็นทั้งทางเข้าและทางออกนะครับซึ่งเป็นจุดคัดกรองนะครับแต่วันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการประชาสัมพันธ์อยู่นะครับในขณะนี้ว่าจะขอความร่วมมือให้นักท่องเที่ยวนั้นใช้ช่องทางนี้เป็นช่องทางเข้าเพียงอย่างเดียวนะครับซึ่งเวลานี้นะครับก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยวนั้นก็ทยอยที่จะเข้ามาเล่นน้ำที่ถนนข้าวสารกันแล้วครับ สำหรับกำหนดการเล่นน้ำสงกรานต์นะครับที่ถนนข้าวสารนะครับกำหนด สาม วันนะครับเมื่อวานวันแรกวันนี้วันที่ 2 และพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับยังคงต้องจับตาในช่วงเย็นวันนี้ครับหลังจากที่นักท่องเที่ยวจะทยอยเข้ามาเล่นน้ำแล้วเนี่ยครับปริมาณนักท่องเที่ยว จะมีปริมาณมากตามที่มีการคาดการไว้ตั้งแต่เมื่อวานหรือไม่ครับ